พลิกเมีย
พลิกเมีย
คือว่าซ้อมใหญ่
โอเคอ่ะ เดี๋ยวครูขอพูดนิดนึงก็คือว่าซ้อมใหญ่อ่ะมันก็คือ ทำเสมือนจริง เราจะไม่ทำน้อยกว่าที่เราจะโชว์เวทีเราจะไม่ทำมากกว่าเวที จะทำอะไรก็ทำให้ดูตรงนี้แล้วเอาจริงเอาจังด้วย มันจะไม่มีแบบว่าผิดแล้วเอาใหม่หรืออะไรก็ตามครูอยากเห็นแบบว่าสมาธิและความตั้งใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราจะแสดงให้คุณครูได้ดูเพื่อที่ได้คอมเมนต์แล้วก็แก้ไขให้ทันภายในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใส่เต็มใส่จริงเท่าที่เราจะทำได้จริงๆนะครับประการที่สองก็คือ มันไม่ใช่สอบร้องเพลงนะ บางทีเห็นว่าเด็กเนี่ยเวลาครูมาฟังเนี่ยเครียดยิ่งกว่าไปร้องบนเวทีอีกเพราะบนเวทียังมีแฟนคลับมาเฮมาเฮออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่า ความเป็นมืออาชีพกับความสมัครเล่นมันต่างกันยังไง เราก็ต้องทำให้มันให้รู้สึกสร้างความรู้สึกกับตัวเองให้ได้นะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นคอนเสิร์ตของเรา มันไม่ได้เป็นการไปสอบร้องเพลง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องร้องเพื่อให้คนดูคนฟังเขามีความสุข แล้วเราเองก็ต้องมีความสุขด้วย ถ้าเรามีความสุขก่อนเขาก็มีความสุข โอเคไหม เพราะฉะนั้นครูไม่อยากให้แบบว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะต้องมาแบบมาหน้านิ่วคิ้วขมวดในการโชว์ เพราะไม่มั่นใจ เพราะเครียด เพราะกังวล เพราะแบกอะไรมาก็แล้วแต่ อันนี้คือโชว์โชว์เลย คนดู บางคนเขาก็ดูจากตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการโหวตให้กับเราเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทำให้จริงจังทำให้เต็มที่แล้วก็สนุก มันคือคอนเสิร์ตของคุณครูสังเกตแล้วว่าผู้ชายเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกเสมอว่าไม่มีอะไรจะเสีย แต่ตอนนี้ผู้หญิงกลับกลายเป็นแบบว่าเครียดมากไปตั้งใจมากไป
คุณเล็กนำกระบวนเห็นไหมคะ
เอา ให้สนุก มีความสุขที่จะโชว์ไม่ว่าเพลงเรามันจะยากหรือมันเป็นจุดอ่อนของเรา แต่เราข้ามพ้นไปได้ก็แปลว่า
อร่อยนะคุณเล็กบอกเอาไหมอร่อยนะ
อะไรเราก็ทำได้แล้ว ถ้าเราข้ามตรงนี้ไปไม่ได้ มันก็เหมือนว่าเรามีข้อจำกัดมีกรอบของเราเราหลุดไปไม่ได้ นะครับ นะโอเค โดยเฉพาะสาวๆทั้งหลาย ไม่ใช่สอบร้องเพลง ให้สนุกแล้วส่งความสนุกไปให้คนดูรักคนดูแค่นั้นเองนะแล้วทำเต็มที่เหมือนจริงนะครับ สู้ไหม
สู้ครับ
ไม่หน่อยไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดหรือคอมเมนต์จะเป็นอย่างไรก็ตามมันคือเรื่องจริง ยอมรับมันแล้วก็แก้ไขจบ นะจ้ะ
อ้าวระวังค่ะ
โห
โอ้ยตายตายตาย ไมค์อยู่ไหนลูกไมค์ส่วนตัวของแต่ละคน
เพลงยังไม่มีครับ ขอให้
ถือสิ
ไม่พัง
พอไม่มี headset แล้วจะได้กลับมาคุ้น
Where is my mic?
ถือสิคะ
เคยกับการถือไมค์เหมือนเดิม
ของไม้พี่อยู่ในนั้นเฮ้ยไม้ฉันพัง
นั่นเห็นไหมต้องให้เตือนทุกเรื่องสิ